สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง ชวนยิ้มครับผม ก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าอยู่ ที่ร้าน อาหารแห่งหนึ่งนะครับผม ก็ พอดี ตอนแรกว่าจะไม่ได้อัดคลิปนี้เนาะ นะครับ ผมอัดไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็สต็อกไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เรื่องของน้องต้นข้าวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ พอดีมีคอมเมนต์นะครับเข้ามา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ บั่นทอนความรู้สึก เอ่อ นะครับ นิดนึงนะฮะ แต่ว่า ก็พอดีแหละ ผมก็เลยเอาออกมาเป็น ประเด็นนะฮะ เอามาพูด พูดเป็นประเด็นสักนิดนึงเนาะทุกคน อืม พอดีเขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าผมพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวนะครับ อืม อ่า ด้วยความที่ไม่ ไม่จริงใจอะไรแบบเนี้ย ผม ผมก็เลยตีความหมายว่า ความไม่จริงใจ ของผมมัน มันเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ่อ ผมพูดเรื่องน้องต้นข้าว จะต้องจริงใจในลักษณะแบบไหน แบบที่ผมจะต้อง ไปถ่ายทุกๆงานตามทุกงานอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ หรือ เอ่อ ผมให้ข่าวสารข้อมูล เอ่อ แบบไหนนะครับ คือ ก็มีอยู่แค่ คนสองคนนี้แหละนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอย่าลืมว่าอีก เป็นพันเป็นหมื่นคนเนาะที่ดูผมอยู่นะครับ ก็ เข้าใจนะครับ เข้าใจทุกๆคนนะที่เข้ามาชมมาดูบอยซังในการพูดคลิปนะครับต่างๆเนาะ นะครับ อืม ก็คลิปนี้ผมก็อยากจะบอกคนที่ไม่เข้าใจนะว่า อืม ระบบ การพูดการคุยนะครับ บางคนก็บอกว่า อัดคลิปนานเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ อัดคลิป เอ่อ สั้นๆหน่อยอะไรเงี้ย อืม อันนี้ ผมเข้าใจได้เนาะ นะครับ แต่ บอกว่า เอ่อ ไม่มีความจริงใจอะไรเงี้ย ผมก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ใน ในวิธีการอัดคลิปของผมนะครับ มันอะไรที่บ่งบอกจริงใจไม่จริงใจเนาะ คือการทำคลิปแบบเนี้ยนะครับ เป็นการเล่าเรื่องนะครับ บรรยาย นะครับ สิ่งที่ได้เห็น ได้เจอหรือไป เห็น ตามโซเชียลต่างๆนะครับ แล้วก็หยิบมาพูดนะครับ มันไม่ได้เกิด มันไม่ได้เกี่ยวกับความจริงใจไม่จริงใจนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ คลิปต่างๆที่ผมพูดเรื่องราวเกี่ยวกับน้องต้นข้าวผมก็หยิบ หยิบความเป็นจริงมาพูดนะครับว่าเออน้องร้องเพลงเก่งน้องร้องเพลงดีตามที่หลายๆท่านได้เห็นนะฮะอืมนะครับ ผมผม ไม่ใช่ว่าเออผมจะเป็นแบบ คืออย่าลืมนะครับผมอัดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้ชมนะ เนาะ ผม คือผู้เปรียบเทียบง่ายว่าผมอะสมมุติผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี เนี่ยแต่ผม ใช้แนวทางตรงเนี้ยให้ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะ ได้ชมได้ได้ฟังความรู้สึกจากผมอย่างเงี้ยว่าเออเป็นยังไงที่ผ่านๆมานะครับอืม นะครับถ้าถ้าถ้าพูดแบบนี้เนาะผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเออถ้าอย่างนั้นผมจะมานั่งคุยเรื่องน้องต้นข้าวทำไมอะไรเงี้ยผมก็คงจะเลิกหรือสักวันหนึ่งนะผมก็คงจะหยุดนะผมผมคงไม่ไม่ได้อัดคลิปไปถึงแบบเอ่อพันพันคลิป เอ่อเป็นหมื่นคลิปอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสุดท้ายผมสุดท้ายผมก็ต้องหยุด พูดนะครับผมก็ต้องมีอย่างอื่นนะถ้าเกิดผมจะทำช่อง YouTube ต่อไปนะ นะครับอืม อืมในสิ่งสิ่งที่สำคัญเลยเนาะที่ผมใช้เวลาอัดคลิปนะครับระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ ยี่สิบกว่านาทีเนาะบางทีนะครับบางทีก็ยี่สิบนาทีนะครับอันนี้มี เอฟ ซี ก็เข้ามานะครับคอมเมนต์นะครับบอกว่าอัดคลิปนานเกินเนาะแต่ ผม ครั้งหนึ่งนะอืม ผมก็เคยเป็นคนดูจนปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังติดตามช่องหลายๆช่องอยู่นะครับยูทูบเบอร์ ของฝั่งสปป.ลาวเนาะมีหลายๆคนน้องๆที่รู้จักกันก็มีผมก็ติดตาม ครั้งแรกๆเลยเนาะที่ผมไปดูเขาอะผมไปติดตามเขา เขาอัดคลิปทีสามสิบนาทีสี่สิบนาที เนาะผมก็พอนี้ผมก็เข้าไปคอมเมนต์แบบ เอฟ ซี ท่านหนึ่งแหละคอมเมนต์ผมอะผมก็เข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันเลย อืมตอนนั้นด้วยความที่ผมยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรหรอกนะครับผมก็ไปคอมเมนต์ว่าเออทำไมอัดคลิปนานจัง เออ สั้นๆหน่อยอะไรเงี้ยจะได้ดูง่ายๆอะไรเงี้ยเอออันนี้อานานเกินไปแต่ตอนนั้นด้วยบริบทของเราไม่เข้าใจในในการเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมเพิ่งมาเข้าใจตอนหลังนะว่าอืมเป็นยูทูบเบอร์อัดคลิป นะครับยิ่งนานเท่าไหร่นะ เอ่อเราก็จะได้โฆษณาหลายๆชิ้นเพื่อจะเข้ามาในช่องของเราเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อ บางทีคลิปอ่ะสี่ห้านาทีอย่างเงี้ยนะครับสิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับสิบนาทีอาจจะได้โฆษณาแค่สองชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ถ้าใช้เวลานานก็โฆษณามันก็จะเยอะครับ ทุกทุกท่านที่นั่งชมคลิปก็จะเข้าใจเวลามีโฆษณาเด้งขึ้นเนาะ เห็นไหมที่เด้งขึ้นตามขั้นตามตามคลิปนะครับก็ อารมณ์นั้นแหละผมก็ผมก็รู้สึกเหมือนกันแต่ก่อนนะผมรู้สึกว่าทำไมอัดคลิป เอ่อ นานจังน่าเบื่อนู่นนี่นั่นแหละผมเข้าใจเลยเข้าใจความรู้สึกของ เอฟ ซี ท่านนั้นเลยในในในความรู้สึกที่ตอนนั้นผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่จนวันหนึ่งผมมาเป็นยูทูบเบอร์ผมเลยรู้ว่าอ๋อการอัดคลิปการอัดคลิปนานๆเนี่ยทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมันไม่ได้มากมายหรอกแต่ ก็ดีกว่าอัด ห้านาทีสิบนาทีเพราะว่าอย่าลืมคลิปผมไม่ได้มีคนดูแบบเป็นเป็นหมื่นทุกคลิปแล้วก็เป็นแสนทุกคลิปนะครับ ถ้าเกิด อัดคลิปแล้วมีคนดูเป็นหลายๆหมื่นวิวนะครับหรือมีคนติดตามหลายๆหมื่นคนนะครับหรือเป็นแสนคนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะอัดคลิปแบบเอ่อสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยแล้วยอดวิวเราได้แบบเป็นเป็นหมื่นสองสามหมื่นห้าหมื่นแปดหมื่นเงี้ยนะครับอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นได้นะครับถือว่าเอ่อถือว่ามีมีคนดูเยอะนะครับเราก็เราก็ไม่ได้มาห่วงเรื่องเวลานะครับอืม นั่นแหละนะครับก็เลยเกิดเกิดความที่แบบหลายๆท่านบางคนเนาะ บางคนส่วนใหญ่จะเข้าใจนะครับส่วนน้อยที่จะไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าประเด็นนั้นก็ไม่ได้มีมีผลนะครับผมก็ตอบคอมเมนต์ไปแล้วแหละนะครับแต่ประเด็นที่มีผล ต่อการที่มองว่าผม ไม่มีไม่มีความจริงใจนะต่อการพูดถึงน้องต้นข้าวอะไรเงี้ยนะอันนี้ผมรู้สึกได้เลยว่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่มาดูผม ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกนะครับติดตามผมมาแล้วก็ดูผมทุกๆคลิปนะครับ บางคลิปยอดวิวเป็นแสนบางคลิปยอดวิว เป็นหลายหมื่นนะครับ หลายๆท่านก็ไม่เห็นจะซีเรียสเลยว่าผมมาพูดแล้วจริงใจไม่จริงใจตรงไหนนะครับผมพูดตามความรู้สึกนะครับอืมใช่ไหมคืออย่าลืมว่า ผมก็เคยพูดนะครับว่าผมก็เป็นศิลปินเหมือนกันนะผมไม่ได้ว่าเอ่อเอ็นเอียงเข้าข้างนู่นนี่นั่นผมเอ่อเป็นศิลปินแล้วก็เป็น กัลยาณมิตรกับหลายๆคนทุกๆคนเลยนะที่เป็นนักร้องเป็นตลกนะครับผมมีเพื่อนฝูงเป็นอยู่ในวงการเยอะแยะนะครับผมเจอใครก็ทักทายเจอใครก็พูดคุยนะนะครับเราไม่ได้เลือกข้างเราไม่ได้เลือกว่าเราเชียร์ใครนู่นนี่นั่นเป็นพิเศษใช่ไหมถ้าอย่างนั้นคอม commentator อย่างครูสลาเงี้ยนะครับเขาจะต้องมาเลือกข้างหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้เลือกข้างเขาก็ต้อง พูดไปตามเกมนะครับ นะ ส่วนส่วนเชียร์ก็เชียร์นะนะครับผมเจอใครผมก็ถ่ายคลิปนะครับทุกๆคนนะเป็นศิลปินเป็นนักร้องน้องใหม่นะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมไม่ได้มามาแบ่งว่าเออผมจะเชียร์คนนั้นผมจะเชียร์คนนี้นะครับ อันนี้ ด้วยความที่ ผมใช้แนวทางของการพูดเรื่องของน้องต้นข้าวนะครับเป็นเป็นเป็นหลักอยู่ช่วงนี้นะครับแค่แค่รู้สึกว่าเออ คือมหัศจรรย์นะครับ มีความรู้สึกว่า มีความพิเศษนะครับแบบใหม่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เจอได้เห็นแบบนี้ไม่มีใครพูดถึงนักร้องประกวดแบบนี้นะครับจน นะครับวันหนึ่งนะครับ มีเพื่อนฝูงผมนะโพสเฟซอะไรเงี้ยที่ผมบอกว่าเอออยู่ๆเขาโพสเฟซขึ้นมาว่ามีน้อง นักร้องประกวดนะครับเป็นเด็กจากเมืองกาญนะ เสียงเสียงดีนะครับ พิเศษมากเลยนะครับอัศจรรย์ใจมากเลยกับ การเป็นนักร้องประกวดของน้องต้นข้าวอะไรช่วงนั้นนะนะครับผมก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกครับผมก็เลยตามเข้าไปดูนะถามว่าผมผมไปดูแล้วก็บอกว่าแล้วก็มาบอกว่าผมอะไรนะผม ไม่ตาม ดูนู่นนี่นั่นจริงใจหรือเปล่าไม่ดูน้องดูน้องจริงหรือเปล่าดูไหมอะไรเงี้ย ผมบอกผมก็บอกไว้หลายๆคลิปเหมือนกัน ผมดูแต่ผมไม่ได้ไปดูสดดูอะไร แล้วผมก็ไม่มีความรู้สึกว่า โอ้ไม่ได้มีเวลาเดี๋ยวมานั่ง เอ่อคือเราไม่ได้ดูแบบ จริงจังอะไรแบบโอ้โหผมผ่านจุดนี้มาเยอะทุกคนนะครับ อืมผมผ่านเพลงผ่านอะไรมาเยอะผมจะดูอะไรไปขนาดนั้นผมดูนิดๆหน่อยๆผมฟังท่อนสองท่อนผมก็รู้แหละนะครับว่าน้องต้นข้าวร้องดีขนาดไหนอะไรยังไง ผมคือเพลงมันอยู่ในหัวในผมไม่ได้เป็นเป็น ชาวบ้าน เอฟ ซี ชาวบ้านที่เอ่อติดตามขนาดผมดูผมฟังนะครับพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์พี่เป้าสายันสัญญาพี่ต้อมเสรี พี่จ่อยไม้ทองคำอะไรเงี้ยผมดูมาหมดอะพวกเนี้ยนักร้องนะครับพวก ใครอ่ะพวกอ่า นักร้องไอ้ไม้ทองคำอ่ะประกวดหลายๆคนหลายๆยุคนะจน พวก ดวลเพลงชิงทุนพวกอ่า อะไรเมื่อก่อนเนี่ยนะตรีชัยนรงค์แล้วผมดูมาหมดเพียงแต่ผมไม่ได้ผมดูไงดูแต่ว่าไม่ได้ว่าไปข้างใครไปติดตามอะไรแบบโอ้โหไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าหนึ่งผมก็เป็นศิลปินนะครับผมก็เป็นตลกเหมือน เอ่อเหมือนกับศิลปินท่านอื่นนะครับเอ่อเราดูเราฟังผมฟังผมวิเคราะห์ได้ด้วยซ้ำไปนะเพียงแต่ผมไม่ไม่ได้อยากว่าเออเราไม่ได้เป็น commentator เราเป็นแค่ผู้ฟังนะครับผู้ชมผู้ฟังคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาซีเรียสกับผมเลยว่าเออผมไม่จริงใจกับถ้าอย่างนั้นนักร้องทั่วประเทศไทยนะครับผมไม่ดูใครผมก็ไม่ได้จริงใจคนนั้นนะครับผมแล้วคลิปผมก็เคยพูดกันถึงนักร้องคนอื่นนะครับ ในความรู้สึกของผมนะที่ผมพูดบ่อยมากที่สุดก็คือช่วงนี้นะที่ผ่านมาก็อย่างน้องต้นข้าวนะพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ตั๊กแตนอะไรเงี้ยนะพี่เป้าสายันสัญญาอะไรเงี้ยผมก็จะพูดถึงบ่อยมากนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะ ถามว่าผมหยิบยกเรื่องราวของนักร้องเหล่านั้นมาพูดได้ไหมได้นะครับแต่จะมี เอฟ ซี ติดตามผมจะดูผมไหมล่ะนะครับช่วงนี้ก็คือน้องต้นข้าวเขามีกระแสแล้วเขาก็ร้องเพลงได้ดีจริงๆอ่ะใช่ไหมทุกคน คือคนอื่นผมก็หยิบยกมาพูดได้หมดอะนะครับ ผมยังเคยคิดหลายๆคลิปเลยที่จะจะมาพูดเรื่องของพี่แอลยอดรัก ผมเคยดูคลิปดูอะไรแบบ เอ่อ ที่เขาไปแสดงนู่นนี่นั่นตอนแม้กระทั่งตอนที่ผมเคย เมื่ออดีตผมเคยไปอยู่ไปทำงานร่วมกับ วงดนตรีนะครับแต่เป็นวงดนตรีในในแนวที่แบบรับ ผู้จัดจัดพี่แอลยอดรักมาเป็นหัวหน้าวงตอนนั้นผมก็เคยอยู่ไปทำผมเป็นคอนวอยด้วยอะไรเงี้ยเป็นตลกด้วยอะไรช่วงสมัยก่อนนะ ผมก็ยังผมยังเคยคิดจะหยิบยกมาพูดแต่ผมไม่มั่นใจว่า เอฟ ซี จะดูหรือเปล่าผมยังไม่ผมยังไม่รู้เลยนะครับแต่ เอฟ ซี ส่วนใหญ่จะชอบฟังผมพูดเรื่องน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับ คือผมเรื่องราวอื่นๆนะผมพูดมาเป็นพันๆคลิปแล้วนะครับ ไปดูหน้าปกผมได้นะว่าผมอัดคลิปมาเท่าไหร่พันกว่าคลิปแล้วนะครับ ผมก็พูด สไตล์ผมจะนั่งพูดนั่งคุยแบบเนี้ยนะครับผมก็ผมก็ไม่ได้สนใจนะตอนแรกว่า คือผมไม่มีรายได้อะไรหรอกในช่อง YouTube ในช่วงแรกๆนะครับ เท่าไหร่ละกว่าผมจะได้เงินนะครับ สองสาม เดือน สี่ห้า เดือนบางทีนะครับกว่าจะครบหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็โอนตังให้ครั้งหนึ่งครับ ขนาดผมนั่งนั่งพูดนั่งคุยแบบนี้ผมก็ทำด้วยความรู้สึกของผมเองว่าเออผมอยากหยิบเรื่องราวเรื่องราวต่างๆนะเมื่อก่อนหน้านี้ผมหยิบเรื่องของเอ่ออดีตนะครับตลกหลายๆคนหลายๆคณะเนาะสมัยก่อนนะครับว่าเอ่อหยิบยกมาให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ เคยดูอย่าเคยคิดถึงคาเฟ่เก่าๆร้านอาหารหรือว่าการใช้ชีวิตแบบพวกผมเป็นตลกอย่างเงี้ยนะครับเป็นมายังไงบ้างอะไรบ้างสถานที่คาเฟ่ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาชมมาดูว่าเออ เออเป็นอย่างนี้หรออะไรบางคนไม่เคยเห็นแล้วอย่างเงี้ยนะครับวิลล่าพระรามเก้ากรุงธนอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆมาพูดมาคุยเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะพูดจะคุยอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่านี่คือ เอ่อเป็นพื้นที่ของของผมของบอยซังชวนยิ้มนะครับเป็นช่องของผมนะครับ ก็เหมือนรายการทีวีทุกคนอืมถามว่า เอฟ ซี เอ่อบางท่าน ชอบดูข่าวไหมบางท่านชอบดูเพลงไหม บางท่านชอบดูสารคดีไหม นะครับ บางคนก็ไม่ได้ชอบดูนะครับไม่ดูตรงนี้ก็เลื่อนไปช่องอื่น บางทีดูข่าวตรงนี้ ไม่ชอบเราก็เลื่อนไปช่องอื่นหรือไม่ก็ปิดไว้นะครับ ความบันเทิงมันมีต่างๆนานานะครับที่จะทำให้เรา เลือกดูหรือเลือกชมนะครับเป็นไปได้หมดนะครับไม่เกี่ยวกับเออ มาเห็นแล้วโอ้ไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยนะครับ อืม คือเข้ามาคอมเมนต์น่ะนะครับก็ได้นะครับ ถามว่ามีคอมเมนต์ดามงดราม่านะผมมีนะครับในช่องผมก็มีหมดนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าผมนะอยากจะมีความรู้สึกว่าเออเป็นกลางจะตายนะครับผมอยากจะเชียร์ นู่นนู่นนี่นั่นอะไรคนเนี่ยผมก็คือมันอยู่ในใจผมเนี่ยเนี่ยผมชอบใครอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของ ศิลปินนักร้องครับมันไม่ใช่เรื่องการเมืองเนาะที่จะต้องมาแยกมาแบ่งว่าโอ้เชียร์คนนั้นคนนี้เลือกคนนั้นคนนี้มันไม่ใช่ มันก็คือ หน้าที่เราเราก็มามาพูดเพื่อเราจะอัดคลิปเพื่อเราจะสร้างรายได้ในการ อัดคลิปให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับอืมถามว่าผมผมไม่ได้ผมไม่ชอบเลยนะไอ้ที่มาบอกว่าโอ้ผมผมไม่ได้จริงใจอะไรเงี้ยแบบมีความจริงใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอ่อความจริงใจคืออะไรผมยังไม่เข้าใจนะครับอืม ผมผม แทบอยากจะจะเลิกพูดเลิกอัดคลิปแบบนี้เลยนะทุกคนเชื่อไหมผมรู้สึกได้เลยว่าอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคผมก็จะไม่พูดถึงนะครับผมก็จะเลิกอัดคลิปเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องน้องต้นข้าวถ้าถ้า เอฟ ซี ถ้าจะมาคิดกับกับบอยซังแบบนี้นะครับ ดีแล้ว ที่มีคนพูดถึงนะครับเขาจะจริงใจไม่จริงใจมันอีกเรื่องหนึ่งดีแล้วที่พูดถึงน้องช่วยกันสร้าง สร้างกระแสสร้างนู่นนี่นั่นนะครับแล้วมีอีกหลายๆคนนะครับที่เขาอยากให้พูดถึงแต่ไม่มีใครพูดถึงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในทางที่สิ่งที่ไม่ดีคนคนจะชอบไหมคนก็ไม่ชอบใช่ไหมอืม เพราะฉะนั้นก็พูดถึงในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เออสนับสนุนน้องเงี้ยนะครับอืมผมอ่ะ <coughs> ผมไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นนะนะครับผมนะ คลิปที่ผมอัดอัดลงไปล่าสุดนะที่ผมไปถ่ายคลิปในนามเป็นยูทูบเบอร์นะไม่ได้ไปในนามเป็นศิลปิน นะครับปกติผมจะไปในนามการเป็นศิลปินในการขึ้นเวทีเดียวกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็พูดไป นะครับอืม คืออย่ามาบอกว่าเออ ให้ผมไปตามถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรตลอดหรือว่ามีเวลาอะไรเงี้ยนะครับมันคนละแบบนะ ผมก็มีหน้าที่เชียร์อยู่ตรงช่องทางของผมนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าบางคนนะเอาใช้ครับว่าแค่ ไม่กี่คนหรอกผมไม่รู้ว่าเขาจะมาป่วนมาปั่นเพื่ออะไร นะครับไม่อยากดูไม่อยากชมไม่อยากเห็นก็ ไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะครับหรือหรือจะให้ผมบล็อกบล็อกบล็อกไปท่านก็ไม่เห็นอีกแล้วเนาะก็ไม่ได้เจอ นะครับส่วนใหญ่ผมจะไม่บล็อกหรอกผมก็ลบลบทิ้งนะลบ เอ่อคอมเมนต์นะครับแบบที่บั่นทอนความรู้สึกเนาะเออเราจะ พูด เชียร์หรืออะไรยังไง ผมสามารถที่จะคุยเรื่องอื่นก็ได้นะคลิปผมแต่ เอฟ ซี จะดูหรือเปล่านั้นผมไม่ทราบนะครับ ผมก็มีคลิปอื่นที่ผมจะพูดนะครับเยอะแยะนะเรื่องราวแต่ว่ามี เพื่อนพ้องน้องพี่ก็แนะนำผมเหมือนกันว่าเออลองหยิบคลิปหยิบยกเรื่องนั้นมาพูดในคลิปหน่อยอะไรเงี้ยเรื่องอะไรอ่ะล่าสุดอะไรนะเรื่อง งูหินงู หินเป็นงูอยู่ที่เพชรบูรณ์อะไรเงี้ยผม เมื่อก่อนผมเคยพูดสารพัดทุกเรื่องนะครับ อยากหยิบเรื่องอะไรมาพูดก็มาเอามาพูดเนาะแต่ว่า ทุกคนเชื่อไหมผมมาพูดเรื่องน้องต้นข้าวเนี่ยผมต้องใช้สมองใช้หัวคิดใช้หัวข้อขึ้นมาว่าวันนี้จะอัดคลิปเราคิดดูผมลงคลิปทุกวัน ใช่ไหม นะครับถามว่า ผมจะลงสองวันทีก็ได้แต่ผมเสียดายไงเสียดายว่าโอ้โหขนาดลงทุกวันผมผมยังเดือนหนึ่งผมยังได้ได้ ยัง จวนเจียนจะไม่ถึงร้อยเหรียญนะครับ อืม แล้วร้อยเหรียญกี่บาทเองทุกคนใช่ไหม นะครับที่ผมผมจวนเจียนแบบว่าเออผมก็ต้องพยายามลงนะครับบางคลิปแต่ละคลิปบางท่านก็เอ่อบางคลิปก็ไม่ได้คนดูเยอะแยะนะครับผมก็สะสมยอดวิวนะครับ สองพัน สามพัน ห้าพัน นะครับ มันไม่ได้ได้เยอะหรอกนะครับผมก็ทำด้วยความที่ผม มีใจรัก ในการทำคลิปมาหลายปีแล้วนะครับพอผมผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผมก็อยากมีอะไรทำนะครับ ก็เป็นรายได้เสริมนะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวค่าขนมลูกอะไรแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะทุกคนผมก็ ไม่รู้จะบอกยังไงดีเนาะสำหรับท่านที่ไม่ได้ชอบคลิปผมก็ นะครับก็เลื่อนผ่านหรือไม่ต้องดูก็ได้นะครับ คนที่ดูคลิปผมเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆผมอัดคลิป เอ่อเขาเรียกอะไร อัดคลิปสต็อกไว้หลายคลิปนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ ทุกเช้านะครับผมก็จะมานั่งอัดคลิปอยู่ที่บ้านอัดสต็อกสต็อกไว้เนาะเพื่อจะปล่อยปล่อยนะแต่แต่คลิปนี้ผมก็ นะครับ ขั้นอ่านะครับตัดหน้าคลิปอื่นก่อนนะครับ ในเมื่อ มีเหตุแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นะครับดีกว่าดีกว่ามาเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นศัตรูกันในทางในช่องทางโซเชียลนะครับ มีสิ่งไหนที่เราชอบนะครับ ผม คนเอ่ออยู่ในวงการโซเชียลเนี่ยเยอะแยะนะครับ ผมไม่ชอบคนไหนผมก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์เขานะ นะครับผมไม่ได้สนใจนะไม่ผมไม่ดูด้วยซ้ำไปถ้าผมไม่ชอบใครเนี่ยนะครับอืม หรือคนที่เราติดตามเขาบางทีคลิปนี้เราไม่อยากดู เอ่ออะไรประมาณนี้เราก็ไม่ดูนะครับ ไม่เป็นไรไม่มีใครเขาว่าอะไรนะดูไม่ดูก็ไม่มีใครซีเรียสนะครับผม คนที่ดูก็มีคนที่ชอบก็มีนานาจิตตังชอบใครชอบมันนะครับอืมไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม นะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ อุตส่าห์เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับก็ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ กับการรับชมคลิปนะครับคลิปนี้อาจจะซีเรียสนิดหนึ่งนะครับผมก็กราบขออภัยนะครับ คำพูดวาจาใดที่อาจจะไม่ถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับขอบคุณทุกท่านขอมีความสุขครับสวัสดีครับผม